สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพามาตำโคราชบ้านเองนะจ๊ะ นี่ใส่พริกไปแล้วสิบเม็ดกับกระเทียม จะตำให้แหลกเลยจ้ะพี่น้องโอ้ย กระเด็นเลย ตำตำตำ ตำโคราชบ้านเอง ตำละเอียดแล้วจ้า บัดนี้เราสิมาปรุงรสเด้อจ้า สิปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกหนึ่งช้อนพูนๆเลย น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านัวๆจ้าห้าช้อนเลยเด้อ หอมๆปลาร้าเลยจ้า ผงนัวแซ่บๆ ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำตาลทรายแก้เผ็ดนิดนึง น้ำปลาจ้า ที่ขาดไม่ได้ความอร่อยต้องเป็น น้ำตาลอ้อยจ้ะ น้ำตาลอ้อยนี่เฮ็ดให้ ทำให้หวานแบบ หวานแบบยังไงบอกไม่ถูกน้ำตาลอ้อย เพราะเรา เน้นเผ็ดจ้ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศอันใหญ่เด้อ ลูกเดียวคุ้มค่ามากซื้อมา บีบน้ำมะนาวเพิ่ม เพิ่มความแซ่บ มีน้ำไหมเนี่ย มะนาวเพิ่นนี่ก็ได้ น้ำไม่ค่อยจะมีเลยมะนาว ต้องใส่อีกลูกหนึ่ง คลุกเคล้ากันก่อนนะจ้า ให้น้ำตาลปี๊บละลายแล้วก็ค่อยใส่เส้นมะละกอ เราก็ได้น้ำตำแบบเข้มข้นนะจ้า น้ำตำแบบเยิ้มๆแซ่บๆ ไปเส้นมะละกอด้วยจ้า มะละกอกับเพิ่มความหอมด้วยผักชีฝรั่งด้วยพี่น้อง ตำเลยแซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บจะถึงสวง ตำไทยตำลาวหายห่วงเสร็จแล้วก็โรยด้วย ใส่ถั่วลิสงค่ะ ตำโคราชเราจะใส่ถั่วลิสง กุ้งแห้งจ้า คลุกเคล้าต่อจ้า เสร็จจ้า ขอชิมแป๊บนึง อืม อร่อย เทใส่ถาดเลยเนาะ อืม ถาดเตรียมไว้แล้ว ตำโคราชแซ่บๆเด้อพี่น้อง น้ำลายสอแล้วจ้า พร้อมไปกินแล้วจ้า